นางคันตยังคาภูตานังปาปะคหนิวารณาบรินตาสา นุภาเวนันตวาเตสังอุปัฏฐเวนังคันตยังคภูตานังปาปังคหนิวารณาบริตาสา นุภาเวนันตวาเตสังอุปันทเวนังคัตยังคบูตานังปาปังคหนิวารณา ปริตาสา นุภาเวนันตวาเตสัง อุปันทเว